สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบรักคุณสุดหัวใจ เรามีด้วยกันทั้งหมดสองกองเลือกนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ The Empress นะคะ เป็นน้องหมีนะคะ กองเลือกที่สองนะคะ The Empress นะคะ มหาจักรพรรดินะคะ ค่ะเลือกกองที่ชอบกองที่ใช่นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ รายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ The Empress นะคะ น้องหมีแบบนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่คิดถึงคุณสุดหัวใจนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่า ใครนะคะที่คิดถึงคุณสุดหัวใจนะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่พูดเก่งนะคะ หรือว่าใช้คำพูดในการเจรจานะคะ ในการทำงานนะคะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเซลล์ได้นะคะ หรือว่าเป็น เป็นพริตตี้ได้นะคะ หรือว่าเป็นนักวิชาการ หรือว่าเป็นนักพูดได้นะคะ วิทยากรได้นะคะ เขาอาจจะทำขนมเป็นนะคะ ชอบทำขนม ชอบทำคุกกี้แบบนี้ได้นะคะ Page of Swords นะคะ คือเขาอาจจะใช้ความคิดนะคะ มากกว่าความรู้สึกของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีอีโก้ก็ได้นะคะ ดูแบบว่าเหมือนวางฟอร์มก็ได้นะคะ มีฟอร์มในแบบของตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะ อาจจะเข้าถึงยากนะคะ อาจจะมีความเอาแต่ใจบ้างนะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะมีการปิดกั้นความรู้สึกกันนะคะ หรือว่าบล็อกกันไปก็ได้นะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่าเขาอยากจะเจอคุณนะคะ Wheel of Fortune นะคะ อยากจะเจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณหรือเขานะคะ อาจจะยิ้มเก่งนะคะ แล้วเขาก็ถ้าเป็นคุณนะคะ พลังงานคุณนะคะ เขาก็อาจจะคิดถึงรอยยิ้มของคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการได้นะคะ อาจจะดูนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ ในตอนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณนะคะ ต่างประเทศได้ เขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณนะคะ ต่างประเทศได้ต่างแดนได้นะคะ หรือต่างจังหวัดนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ หรือว่ามีผู้คนรายล้อมเขามากมายนะคะ หรือเขาอาจจะเกิดในราศีเมถุนนะคะ เขารักคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ Six of Wands นะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หากทำอะไรแล้วก็มีความจริงจังนะคะ และเขาก็เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ Queen of Pentacles นะคะ หรือว่าดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ทุกอย่างต้องเป๊ะนะคะ ค่ะมาดูสุขีนะคะ อยากบอกอะไรนะคะ สร้างบุญนะคะ กับพรหมลิขิต ประสบการณ์ที่ดี เขารู้สึกว่าการที่คุณและเขามาเจอกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เป็นเพราะว่าพรหมลิขิตนะคะ เขารู้สึกว่าการที่คุณและเขาได้มาเจอกัน เขาถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเขานะคะ เพราะว่าคุณอาจจะให้บทเรียนแก่เขา หรือว่าให้ความทรงจำดีๆแก่เขานะคะ เขาอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลกับคุณนะคะ ค่ะบอสซ่าอยากบอกอะไรนะคะ คนเบื้องหลังผู้ใหญ่ใจดี ขันติ เขาอาจจะแอบส่องคุณอยู่นะคะ ตามสื่อต่างๆที่เขาสามารถดูคุณได้นะคะ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว หรือว่าคุณอาจจะรู้ตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเงียบนะคะ เงียบสนิทนะคะ ไม่แสดงตัวตนนะคะ หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ เบื้องหลังได้นะคะ กองถ่ายได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาอยากจะดูแลคุณนะคะ ใส่ใจดูแลอยู่ใกล้คุณนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะต้องใช้ความอดทนนะคะ ในความพยายามหรือว่าในความอดทนในด้านในด้านความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีอุปสรรคและปัญหานะคะ ค่ะ มาดูไพ่ Oracle นะคะ โทษนะคะ Remain positive นะคะ No In the near future ค่ะไพ่บอกว่านะคะ ขอให้คุณคิดบวกนะคะ คิดในแง่ดีนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นลบๆนะคะ ขอให้คุณปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพื่อปกป้องพลังงานของตัวเองนะคะ หากคุณรับแต่สิ่งดีๆ คุณก็จะมีพลังงานดีๆนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ใช่นะคะ คุณก็สามารถปฏิเสธและบอกกล่าวกับตัวเองได้นะคะ ไพ่บอกว่า in the near future นะคะ ในอนาคตนะคะ คุณจะได้รับคำตอบนะคะ ตอนนี้ขอให้คุณได้รักและดูแลตัวเองนะคะ ใส่ใจและดูแลตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ พัฒนาจิตวิญญาณภายในของคุณนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามเวลาของเขาเองนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครที่แอบรักคุณสุดหัวใจนะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ค่ะคนที่แอบรักคุณสุดหัวใจนะคะ เขาอาจจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ เขาแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ เขาถือถ้วยอยากจะมามอบความรู้สึกแก่คุณนะคะ อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ สามเหรียญนะคะ แต่เขาเหมือนมีอุปสรรคมีความยากลำบากนะคะ แปด แปดดาบนะคะ แต่ว่าในใจเขานะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นแปดไม้นะคะ อยากจะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เหมือนในอดีตคุณและเขาอาจจะมีบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ อาจจะอยู่ๆก็เงียบกันไปนะคะ นิ่งเงียบกันไปนะคะ เป็น The Tower นะคะ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หากทำอะไรก็มีความจริงจังนะคะ Nine of Wands นะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ Four of Pentacles นะคะ ถึงแม้คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน หรือว่าเขาไม่สามารถเห็นคุณต่อหน้าต่อตาได้นะคะ อาจจะได้แค่ส่องคุณตามสื่อต่างๆได้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ Four of Pentacles นะคะ เขารอคอยที่จะพบมาเจอคุณนะคะ ดูไพ่สุขีนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกเป็นที่รู้จักพักผ่อนหย่อนใจ เขาเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะคะ เขาแอบส่องแอบสืบคุณแล้วก็เขาก็แอบหึงหวงคุณด้วยนะคะ เขารู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกมีความสุขเหมือนได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ บอสซ่าอยากบอกอะไรนะคะ ไม่ยอไม่ยอมรับผิด เก็บหอมรอมริบ รักใสๆเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ ไม่ยอมรับผิดนะคะ ในสิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้นะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่เก็บหอมรอมริบนะคะ เก็บเงินเก่งนะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งนะคะ ถ้าในเรื่องในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เขาก็ยังคงเก็บคุณไว้ ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นรักใสๆในวัยประถมมัธยมได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรักในวัยเด็กนะคะ เป็นรัก puppy love ได้นะคะ ค่ะมาดู Oracle อยากบอกอะไรนะคะ ค่ะไพ่บอกว่านะคะ อีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้ไปนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ ที่คุณและเขาอาจจะได้มาเจอกันมาพบมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แต่ช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้คุณลองนั่งสมาธินะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ ปรับ balance ชีวิตของตัวเองนะคะ เพื่อให้ ดูจิตใจของคุณนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ เพื่อมีสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ